พระพุทธเจ้าที่ผมยาวนุ่งห่มจีวรเก่าขาดลุ่งเร่งที่ลูกพบนั่นก็คือ หลวงปู่ภูศรีที่มีอายุได้สี่ร้อยกว่าปีจริงๆจ้ะ ถ้าเทียบเมืองไทยก็คือยุคกรุงศรีอยุธยา เป็นหนึ่งในหกที่ยังเหลืออยู่ที่ เมาบัฟฟาโล ภูเขาควาย โดยไม่นับที่อื่น ไม่นับที่อื่นนะจ๊ะ ยังมีที่อื่นอีกในในประเทศลาวเนี่ย มากกว่าตรงนี้ ตรงนั้นแหละ มีทั้ง พระหลวงจีนก็มีนะหลวงเวียดนามก็มี หลวงไทยหลวงเขมรหลวงลาว หลายหลวงทีเดียวแหละ ไปอยู่ก็ตรงนี้ มากกว่าเมาบัฟฟาโล แต่ยังไม่บอก ท่านไม่รับอาหาร แต่เอาไม้เท้าแตะๆแล้วก็บอกว่า ได้แล้วได้แล้ว ก็คือวิธีรับภัตตาหารของท่าน เพราะท่านไม่ได้ฉันภัตตาหารแบบพระสงฆ์มานานแล้ว หลายร้อยปีแล้ว ท่านมีชีวิตอยู่ได้ด้วยฌานสมาบัติและวิชาแบบผู้สำเร็จของท่านจ้ะ คือจะมีวิชาของแบบผู้สำเร็จ ที่ลูกถวายภัตตาหารกับท่านในวันนั้น ก็ได้สำเร็จประโยชน์เป็นบุญของลูกแล้วที่จะมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ยิ่งกว่าการถวาย ภัตตาหารแด่ภิกษุทั่วๆไป เพราะท่านเป็นฌานลาภีบุคคลจ้ะ อานิสงส์การถวายไตรจีวรหรือภัตตาหารก็จะยิ่งกว่าการถวายภิกษุสงฆ์ทั่วๆไป ไม่ได้รวม ไม่ได้รวมสังฆทานนะจ๊ะ ถวายทั่วๆไปองค์ใดองค์หนึ่ง การที่ลูกถวายจีวรใหม่แล้วท่านไม่ยอมรับไปห่มครอง แต่ยินดีในจีวรเก่าของท่านเพราะ ท่านสมาทานธุดงค์ไม่รับคฤหบดีจีวร โดยยินดีแต่ผ้าบังสุกุลจีวร นี่ชอบชุดเปลือกไม้สิเพราะต้องอยู่ในป่านี่ กลมกลืนกับธรรมชาติ ผืนอาชุดสีนี้ไปนี่ มีหวัง มันมาลุยกันเลยแหละ ก็ขนาดไม่ได้เข้าป่าเลยแหละ ตอนสร้างวัดใหม่ๆเนี่ย ครูผู้ใหญ่ ตอนนั้นมันยังไม่มีโบสถ์อะไรเนี่ย ยืนอยู่หน้าวัด แล้วก็มีเด็กๆแถวนั้น เห็นบัฟฟาโลเผือก มันยืนเออนึกว่ามันยินดีต้อนรับ โหมันตั้งมันมามา ก็เออทำไมมันเผือกได้นะ ขนาดแดดส่องขนาดนั้น ไม่ได้ทาซันบอกมันยังเผือก นึกว่ามันปิติเห็นพระพอดีเด็กแถวนั้นน่ะ หลวงพี่หลวงพี่ มันจะขวิดแล้วรีบออกมาซะ <laughs> แม่ สีนี้ไม่ถูกกัน อืม เพราะนั้นเป็น บัฟฟาโลไปเถอะ ท่านยินดีผ้าบังสุกุลจีวรแต่ผลบุญก็เกิดขึ้นกับลูกอย่างเต็มที่จ้ะ เหตุที่ลูกได้พบท่านถึงสามครั้งเพราะอืม เพราะลูกเคยสร้างบุญกับท่านมาจ้ะ โดย เคยเป็นลูกศิษย์ท่าน ในสมัยที่ลูกเป็นเจ้าหญิงในอาณาจักรล้านช้างนั่นแหละ ซึ่งตรงกับยุคกรุงศรีอยุธยา อายุท่านตอนนั้นก็ได้ประมาณร้อยเศษ ลูกเกิดที่นั่นแหละ ได้คุ้นกันในระดับหนึ่งนี่ตอนลูกเป็นเจ้าหญิงในอาณาจักรล้านช้าง อุ้ยนี่เราได้ โอ้โหมีบุญเนาะ ได้อ่านเคสของอดีตเจ้าหญิง อาณาจักรล้านช้าง ซึ่งตรงกับยุคกรุงศรีอยุธยาและอายุท่านได้ประมาณร้อยเศษ ได้คุ้นระดับหนึ่งในตอนช่วงนั้น ได้คุ้นกันได้ ได้ อุปถากท่านเลยท่านก็ทำอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเนี่ยได้แล้วได้แล้วอย่างเงี้ย และชาตินั้นหลังจากที่ลูกละโลกแล้วจากเจ้าหญิง ลูกเกิดมาเป็นภูมิเทวาชั้นดี ก่อนมาเกิดในชาตินี้เนี่ย ลูกเป็นภูมิเทวาชั้นดีนะ จากเจ้าหญิงมาเป็นภูมิเทวาชั้นดี เพราะก็ยังมีความผูกพันอะไรต่างๆมันหลายๆเรื่องที่ทำให้มาอยู่ตรงนี้ ทีนี้ ท่านรู้ด้วยญาณของท่านนี่ ว่าลูกมาเกิดแล้ว จึงได้มาโปรดลูกมาเกิดแล้วก็มาที่แบบฟังเราแล้ว จึงมาโปรดลูกจ้ะ เพราะเคยเป็นอดีตลูกศิษย์ท่าน จึงพบท่านได้ถึงสามครั้ง พระบังบดคือพระที่มีฌานและมีวิชาแบบผู้สำเร็จที่จะทำให้อายุยืน เพื่อจะคอยพบพระพุทธเจ้าพระองค์ข้างหน้า เพื่อฟังธรรมและตรัสรู้ธรรมเป็นพระอรหันต์ ในยุคนั้น คือวัตถุประสงค์ต้องการให้มีอายุยืน ไม่ขบฉันภัตตาหาร มีฤทธิ์ มีอภิญญาห้า อายุยืนเพื่ออยู่ไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ข้างหน้า คือพระศรีอารยเมตไตร ไปฟังธรรมแล้วก็จะไปตรัสรู้ธรรมเป็นพระอรหันต์ในยุคนั้น ผู้ที่จะมาเป็นอย่างนี้ได้จะต้องมีความพึงพอใจที่อยากจะเป็นพระผู้สำเร็จ มีฉันทะ แล้วก็มีวิริยะ คือความเพียรที่จะแสวงหาครูบาอาจารย์ที่เป็นพระผู้สำเร็จ อธิษฐานจิตเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อสร้างบุญทุกบุญอะไรแล้วก็อธิษฐานขอให้ได้เจอผู้สำเร็จขอให้ได้เป็นผู้สำเร็จ ติดต่อกันมาอย่างนี้หลายหลายชาติ ก็จะมีสักชาติหนึ่งที่เจอผู้สำเร็จจริงๆว่าเป็นครูบาอาจารย์ ก็จะถ่ายทอด ความรู้ เมื่อบุญส่งผลน่ะทำให้เจอครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดความรู้อายุก็ หนึ่งบุญเก่าสองแรงอธิษฐานสามวิชาของ ของผู้สำเร็จ ก็ตามกำลังบารมีตอนแรกก็อายุสักร้อยหนึ่ง แล้วก็มรณภาพแต่ใจผูกพันความเป็นผู้สำเร็จอะไรต่างๆเหล่านี้ พอมาเกิดใหม่ก็มุ่งแสวงหาครูบาอาจารย์อีก บุญเก่าที่เคยทำเชื้อเก่ามีก็ดึงดูดให้เจอ พระผู้สำเร็จ ก็ มาเรียนความรู้เอาต่ออีกเอาร้อยห้าสิบ นี่คืออายุจะยาวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย คือบารมีจะค่อยๆแก่กล้ากันไปเรื่อยๆ ก็จะเจอผู้สำเร็จที่มีอายุและฤทธิ์มากขึ้นไปเรื่อยๆผู้สำเร็จนี่ก็มี seniority มีระดับอาวุโสบันเตนะ มีผู้สำเร็จรุ่นพี่ผู้สำเร็จรุ่นน้องอะไรเนี่ย ผู้สำเร็จที่อายุยืนปานกลางและยังเยาว์ นี่ ยุวะผู้สำเร็จก็อายุหลักร้อยขึ้นอันนี้แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอยากฟังต่อไหม เราไปดูช่องอื่นจะไม่มีมีแต่ช่องนี้ช่องเดียว ที่บริเวณเมาส์บัฟโลหรือภูเขาควาย มีพระภิกษุหลายรูปที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ สถานที่ตรงนี้เป็นสัปปายะเหมาะสมในการปฏิบัติธรรมมีป่าเขาลำเนาไพรอะไรต่างๆจึงเป็นแหล่งชุมนุมพระผู้ปฏิบัติธรรมหลายประเภท หลายๆประเภท ปฏิบัติธรรม แบบทั่วๆไปบ้าง อยากบรรลุมรรคผลนิพพานบ้างอยากเป็นผู้สำเร็จบ้าง หรือปฏิบัติธรรมเพื่อให้ฤทธิ์เพื่อจะไปทำอะไรต่างๆอย่างนี้ เพื่อไสยเวทบ้างอะไรต่างๆสารพัด ที่ตรงนั้นคล้ายๆถ้ำจุงจิงนะก็อยู่ในประเทศลาวรอยต่อระหว่างลาวกับเวียดนาม แต่ถ้ำจุงจิงจะมีพระผู้สำเร็จมากกว่านี้ อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยคือถ้ำจุงจิง ที่มีทั้งหลวงจีนก็มีนะ หลวงลาวหลวงเวียดนามหลวงไทยหลวงเขมร รวมๆกันอยู่ตรงนั้นแหละ หลวงปู่สุภาที่อยู่ภูเก็ตที่อายุร้อยกว่านี้อีกองค์หนึ่งเคยไปที่ถ้ำจุงจิงและพบพบผู้สำเร็จ พระผู้สำเร็จนี่นะ นี่ โอ้โหกว่าจะไปถึงได้ท่านก็โอ้เดี๋ยวถ้าเราคืนนี้เดี๋ยวก็อีกนานอีกนะเนี่ย เดี๋ยวเลยกี่ข้อเลย ก็เจอ กว่าจะไปถึงได้ก็โอ้โหนานนิดเดียวเอาเอาไปถึงแล้วกันแล้วกันตัดตอนไปถึง ท่านก็อธิษฐานโอ้ขึ้นก็ไม่ได้หน้าผาชันเหลือเกิน ทำไงดีอยู่ๆก็ เห็นจีวรเหลืองๆลอยมา จากยอดเขาบนภูผานั้น ลอยมา พอเห็นใกล้ๆอ้าวพระนี่ เอ๊ะลอยลงมาได้ยังไง ยืนตรงๆไม่ไม่ใช่หอบแบบซูเปอร์แมนไม่ได้อย่างนั้นนะก็ยืนเดินยืนธรรมดาอย่างเงี้ย ยืนลอยลงมา ไม่ใช่ท่าซูเปอร์แมน แล้วก็มายืนอยู่ข้างหน้าท่าน ซึ่งหลวงปู่ท่าน อยู่หน้าถ้ำ ท่านก็ก้มลงกราบ แล้วมาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยมาไปเอาใบตองมา ปูนอน คุณเนี่ย ฉันเนื้อสัตว์ เดี๋ยวต้อง มันมีกลิ่นติดตัวเดี๋ยวเอาออกกัน เอาขับ กลิ่นเนื้อสัตว์ ออกซะก่อน พระผู้สำเร็จท่านนั้นที่ลอยลงมาเนี่ยห่มห่มดองนะมีรัดประคตอกเนี่ย ดูแล้ว ท่านพูดไทยเนี่ย ก็แปลว่าหลงไทย พอหลวงปู่สุภาพท่านก็นอนบนใบตอง ฟังต่อไหม
ต่อครับ
อ้าวเห็นนั่งเงียบๆนึกออกกำลังฟังใช่ไหม
กำลังฟัง
อ๋อ
ใจจดจ่อ
อ๋อใจจดจ่อ โอ้คุณแม่ใหญ่ก็ใจหายใจคว่ำเหมือนกัน ดูนาฬิกาไปเรื่อยๆ ท่านก็ไล่สวดมนต์ ไปเรื่อยเหงื่อออกตามตัวออกมาหมดเลย กลิ่นสาบเนื้อสัตว์ออกมาเป็นน้ำอยู่บนใบตองนั่น แต่ถ้าพอท่านหยุด เอ้คุณมีสัญญากับเขาไว้น่ะ ยังไม่ได้ไปทำให้เสร็จเลย ไปทำให้เสร็จซะก่อนสิสัญญาว่าจะสร้างสะพานให้เขาอะ พูดแค่นั้นแล้วลอยขึ้นไปเลย บอกโอ้บารมีเรามาแค่นั้นเพราะก่อนมาระหว่างทางเนี่ย ไปบอกกับญาติโยมมันจะสร้างสะพานข้ามแม่น้ำ ก็เพิ่งกำลังจะสร้างก็ ตัดใจมาทางนี้ก่อน เออไม่ได้บอกอะไรนี่ท่านรู้เรื่องได้ยังไง ท่านอยู่บนถ้ำจุงจิง พระสถานที่นี้สงบเป็นสัปปายะมากกว่าเมาบัฟโล เป็นที่สงบหลีกเล่นมีดินอากาศฟ้าเหมาะสมต่อการปฏิบัติธรรม แล้วก็มีครูบาอาจารย์ที่มีพระผู้สำเร็จอยู่มากจ้ะ หลวงปู่องค์ที่ลอยลงมานั่นแหละ ท่านบอกท่านอายุห้าร้อยปี มีอายุบอกวันนั้นที่มีอายุ หลักพันก็มีสักพันปีสูงที่สุดอาวุโส ตรงนั้น แล้วก็มีอยู่หลายร้อยรูป หลายร้อยรูปที่อยู่อยู่บนตรงนั้น อือหือ ดีจัง